สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านเลยนะคะ วันนี้อยู่กันในช่องรถเก๋งมือสองน่าใช้นะคะเอเชียทอโต้นะคะ วันนี้นะคะจัดรถเข้าใหม่นะคะ ได้ตัวท็อปสุดอีกแล้วนะคะ กับ Honda Civic FC หนึ่งจุดแปด อี แอล นะคะ ปี สองพันสิบเก้า นะคะ คันนี้รถหน่วยงานปลดระวางประวัติศูนย์นะคะ กับราคาค่าตัวเพียงแค่ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ฟรีดาวน์ตกผ่อนงวดละ เก้าพัน กว่าบาท ตลอดอายุสัญญา เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดตัวรถกันนะคะ ว่าคันนี้ได้ออปชันอะไรไปบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันตั้งแต่ด้านหน้าเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ได้ไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์แล้วเรียบร้อยนะคะ ไฟหรี่ไฟเลี้ยว Daytime Running Light มีให้ครบเลย ไฟตัดหมอกคู่หน้ามีให้เช่นเดียวกันนะคะ คันนี้กระจังหน้าได้โครเมียมแล้ว ป้ายทะเบียนรันเลขนี้ให้สวยๆเลยนะคะ กรุงเทพมหานครนะคะ มาดูในส่วนของตัวล้อกันนะคะสำหรับคันนี้ล้อแม็กเดิมจากโรงงานสีเทาดำขอบ สิบหก นิ้วนะคะ รัดด้วยยางปี สองพันยี่สิบสี่ ดอกยางเหลือลึกๆเลยนะคะ เป็นล้อแม็กสีเทาดำ สภาพสวยกริบเลยคันนี้นะคะ ซุ้มล้อเดิมๆทั้งหมดเลยนะคะ กระจกข้างพับและปรับไฟฟ้านะคะ คันนี้ได้เป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ มาพร้อมไฟเลี้ยวนะคะ ให้เรียบร้อยแล้วก็มาพร้อม Honda Lane Watch ด้วยนะคะคันนี้ ตัวรถเนี่ยสวยเดิมทุกจุดนะคะ นี่สภาพสวยกริบเลยมือเปิดได้ Smart Entry เป็นโครเมียมแล้วนะคะ มาชมภายในกันนะคะสำหรับคันนี้เนี่ยคอนโซลด้านข้างนะคะ จะได้เป็นสีดำตัดกับสีเทานะคะ สภาพสวยกริบแบบนี้เลยนะคะนี่คอนโซลมาพร้อมที่วางแก้วตรงกลางหนึ่งตำแหน่งนะคะ ด้านในเนี่ยจะได้เบาะหนังนะคะ สภาพสวยมาเดิมแบบนี้เลยนะคะ ตัวเบาะไม่มีฉีกขาดไม่มีช้ำเลยนะคะ กว้างๆนั่งสะดวกสบายคอนโซลนะคะ สะอาดสะอ้านแบบนี้เลยนะคะนี่หลังโครงหลังคาเนี่ยค่ะ เดิมแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็มาชม ในส่วนของตัวตะเข็บเม็ดอาร์กันนะคะ เรียงกันสวยๆแบบนี้เลยนะคะ รับประกันในส่วนของบอดี้ตัวรถให้นะคะ เดิมจากโรงงานแน่นอนนะคะ มาชมด้านหลังกันนะคะสำหรับคันนี้เบาะหลังนะคะก็ตึงๆเลยกว้างๆนะคะ แล้วก็มีถาดยางรองเท้าให้แบบครบๆนะคะ นี่นั่งสะดวกสบายนะคะ ตัวเบาะไม่มีช้ำไม่มีฉีกขาดเลยคันนี้นะคะ บอกเลยว่าเป็นรถทรงสปอร์ตนะคะ ที่น่าใช้อีกหนึ่งรุ่นนะคะ แล้วก็มาดูในส่วนของตัวด้านท้ายกัน ด้านท้ายนะคะ จะได้เป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะคะ เป็นทรงตัว C แบบนี้เลยนะคะ ไฟท้ายทรงสปอร์ตด้วยนะคะ โลโก้โครเมียมนะคะ บอกเกียรติรุ่นชัดเจนนะคะ เป็นเครื่องยนต์ iVTEC กระจกไล่ฝ้านะคะ มาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่สามนะคะ แล้วก็มาชมนะคะ ในส่วนของด้านในกันสำหรับคันนี้นะคะ ตัวนงตัวน็อตเนี่ยต้องบอกก่อนเลยนะคะ ว่าไม่มีแกะไม่มีถอดไม่มีเปลี่ยนอย่างแน่นอนนะคะ รอยตะเข็บเม็ดอาร์คเห็นชัดเจนนะคะ ฝากระโปรงเดิมๆ sealer เดิมๆนะคะ ตัวฟูกนี่อยู่ในสภาพดีสมบูรณ์นะคะ ด้านในนะคะสามารถเก็บของเก็บสัมภาระได้ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะคะ เก็บพวก กระเป๋าเดินทางต่างๆนะคะได้เยอะมากยางอะไหล่เครื่องมือแม่แรงต่างๆนี่บอกเลยว่ามีมาให้ใช้แบบครบๆคันนี้นะคะพร้อมใช้เลยนะคะบอดี้ตัวรถเหลี่ยมสันคมทุกจุดทุกมุมไม่มีรอยลักยิ้มให้เห็นเลยนะคะ แล้วก็มาชมนะคะในส่วนของตัวด้านในกันคันนี้ได้กุญแจแบบ keyless นะคะกระจกเนี่ยจะได้ปรับออโต้นะคะแบบนี้เลยแล้วก็ระบบได้ central lock ระบบจะได้เป็น push start นะคะเบาะหนังปรับไฟฟ้าคนขับนะคะนี่พาชมตัวนงตัวน็อตนะคะสภาพสวยกริบมาเดิมทุกจุดแบบนี้นะคะ ตัวตะเข็บเม็ดอาร์คนะคะต่างๆนี่บอกเลยว่าเห็นชัดเจนแบบนี้เลยนะคะนี่รถเดิมรับประกันตัวรถให้นะคะไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับสีตัดต่อกอใหม่อย่างแน่นอนนะคะพวงมาลัยนะคะหุ้มหนังได้แบบ multifunction นะคะมาพร้อมกับ cruise control แล้วเรียบร้อยคันนี้เลขไมล์การใช้งานนะคะประมาณ หนึ่งแสนหกหมื่น กิโลเท่านั้นนะคะจอกลาง touch screen เชื่อมต่อ Android Auto Bluetooth T-Link ได้ครบมาพร้อมกล้องถอยกะระยะและได้แอร์ปรับออโต้ด้วยนะคะคันนี้มาพร้อมกับเกียร์ออโต้นะคะแล้วก็เบรกโฮเบรกมือไฟฟ้าโหมด Econ นะคะโหมดประหยัดน้ำมันมีให้แบบครบๆเลยคันนี้นะคะที่วางแก้วตรงกลางหนึ่งตำแหน่งนะคะบริเวณตรงคอนโซลนะคะแล้วก็มาชมในส่วนของตัว ห้องเครื่องกัน สำหรับคันนี้นะคะได้เครื่องยนต์นะคะ หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี นะคะเกรดรุ่นตัวท็อปเลยนะคะคันนี้ตัว เอฟ ซี หนึ่งจุดแปด อี แอล นะคะนี่พาชมตัวโนตัวน็อตนะคะฝากระโปรงสติกเกอร์มอกอยู่ครบนะคะสติกเกอร์บาร์โค้ดต่างๆนี่มีให้ครบเลยรอยเม็ดอาร์ตเหรียญบาทต่างๆนี่เห็นชัดเจนแบบนี้เลยนะคะนี่พาชมเนาะ นะคะสภาพสวยกริบนะคะตัวห้องเครื่องไม่มีรอยน้ำมันไหลเยิ้มนะคะคันหน้านี่ต้องบอกเลยไม่มีแตกไม่มีหักไม่มีร้าวนะคะสภาพมาเดิมนะคะตัวห้องเครื่องนะคะอันนี้ได้เป็นเครื่องยนต์ iVTEC Turbo นะคะ สภาพสวยด้านในตัวน็อตแต้มทรงแต้มสีทุกจุดเลยนะคะไม่มีรอยรั่วไหลของน้ำมันนะคะ สายไฟเป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะทุกจุดภาษีพรบต่อให้พร้อมใช้งานคันนี้นะคะ กรองแอร์กรองอากาศเปลี่ยนถ่ายของเหลวแล้วแบบครบๆนะคะคันนี้มีบริการตรวจรถให้ฟรีสองร้อยสิบห้าจุดนะคะจากบริษัทกลางซื้อสดได้จัดไฟแนนซ์ได้คันนี้ Honda Civic เอฟ ซี หนึ่งจุดแปด อี แอล นะคะตัวท็อปปี สองพันสิบเก้า ราคาค่าตัว ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะฟรีดาวน์ตกผ่อนงวดละ เก้าพัน กว่าบาทเท่านั้นหากใครสนใจนะคะอย่าลืมกดติดตามทักแชทเข้ามาได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามให้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ